ด้วยจิตบริสุทธิ์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออธิษฐานฤทธิ์ ขอให้เสียงของข้าพเจ้า ดังไกล ดังชัด ครอบคลุมทั่วสากลจักรวาล ในการอ่านพระสัทธรรมปุณฑริกสูตร และด้วยอานุภาพแห่งจิตพุทธะ ขอให้ธรรมนั้นเข้าถึงจิตผู้ฟังตามเหตุวาระ สาธุ ปริเฉทที่เก้า พระอรหันต์ พระเสขะและอเสขะ รับคำพยากรณ์ กรานครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคำพยากรณ์ พระอานนท์ พระราหุล พระเสขะ พระอเสขะ เป็นพระคาถาดังต่อไปนี้ตามลำดับ บัดนี้เราขอประกาศท่ามกลางหมู่ภิกษุว่า อานนท์ ผู้รักษาธรรม จะได้ทำการบูชาพระพุทธมากมาย และภายหลังสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิ พระนามว่าสาครวรธารา พุทธิวิกรีทิตาพิญญา พุทธเกษตรของพระองค์จะบริสุทธิ์ นามว่าอนวนามิตาไวยชยัน พระองค์จะทำการสั่งสอนโพธิสัตว์ จำนวนเท่าเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา พระพุทธพระองค์นั้นจะมีอานุภาพอันประเสริฐ เกียรติคุณของพระองค์จะกระจายไปทั่วจักรวาล พระชนมายุของพระองค์มีมากเกินจะนับได้ เพราะว่ามหากรุณาธิคุณแก่สรรพสัตว์ของพระองค์ ยุคธรรมบริสุทธิ์ของพระองค์ ดำรงอยู่สองเท่าพระชนมายุ และยุคธรรมปฏิรูปดำรงอยู่สองเท่าของยุคธรรมบริสุทธิ์ มากมายเหมือนกับเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา สรรพสัตว์นับไม่ถ้วนในธรรมะของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น จะเพาะปลูกเมล็ดพืชแห่งพุทธมรรค ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ แปดพัน องค์ ในที่ประชุมผู้ซึ่งเริ่มดำเนินในมรรค ทั้งหมดเกิดความคิดดังนี้ว่า พวกเรายังไม่เคยได้ฟังแม้พระโพธิสัตว์อาวุโสรับคำพยากรณ์เลย อะไรทำให้สาวกเหล่านี้ได้รับการตัดสินอย่างนี้ เมื่อนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบวาระจิตของพระโพธิสัตว์เหล่านั้น จึงได้ตรัสแก่พวกเขาว่า กุลบุตรทั้งหลาย เราและอานนท์ในสมัยเดียวกัน ได้ตั้งจิตมุ่งต่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิร่วมกัน ในสำนักของพระพุทธเจ้าธรรมคหนาพยุทธคตราชา อานนท์ยึดถือความพอใจในการศึกษาขณะที่เราอุทิศเพื่อความก้าวหน้าเร็วไป เพราะเหตุนี้เมื่อเราบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิแล้ว อานนท์จึงเป็นผู้ดูแลธรรมของเรา เหมือนกับที่เขาดูแลคลังธรรมของพระพุทธในอนาคตด้วย และแนะนำสั่งสอน และนำหมู่พระโพธิสัตว์ไปสู่ความสมบูรณ์ นั้นเป็นคำปฏิญาดั้งเดิมของเขา เหตุนั้นเขาจึงได้รับการพยากรณ์นี้ พระอานนท์ต่อพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าได้ฟังคำพยากรณ์ของตนเอง และเครื่องประดับพุทธเกษตร และทราบว่าคำปฏิญญาของตนประสบความสำเร็จแล้ว มีความปิติยินดียิ่งนัก ที่ได้รับสิ่งอันไม่เคยมีมาก่อนเช่นนั้น ในทันทีนั้น เขาระลึกได้ถึงคลังธรรมของพระพุทธเจ้าแต่อดีต จำนวนพันหมื่นโกฏไม่จำกัด และมีความเข้าใจโดยปราศจากความยากลำบาก ราวกับว่าเขาได้ฟังมันเดี๋ยวนี้ กับทั้งยังระลึกได้ถึงคำปฏิญาดั้งเดิมของตน เมื่อนั้นพระอานนท์ได้กล่าวเป็นคาถาดังนี้ว่า หาได้ยาก และพระผู้มีพระภาคเจ้าทำให้ใจของข้าพระองค์ ระลึกได้ถึงธรรมของพระพุทธทั้งหลายมากมายในอดีต ราวกับว่าข้าพระองค์ก็ได้ฟังมันในวันนี้ บัดนี้ข้าพระองค์ไม่มีอะไรสงสัยอีกแล้ว ดำรงอยู่อย่างสงบในพุทธมรรค ด้วยอุบายวิธี ข้าพระองค์จะรับใช้เพื่อการรักษาธรรมะของพระพุทธเจ้า ครั้งนั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระราหุลว่า ในโลกข้างหน้า เธอจะได้เป็นพระพุทธมีนามว่า สัปตรัตนปัทมวิการตคามินตถาคต เป็นผู้ควรแก่การบูชา เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยตนเอง เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้นำอันเลิศ เป็นสารถีผู้ฝึกมนุษย์อันเลิศ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้ตื่น ผู้เบิกบาน พระผู้มีพระภาคเจ้า เขาจะได้ทำการบูชาพระพุทธตถาคต มีจำนวนเท่ากับปรมาณูของโลกธาตุสิบโลก เป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ของพระพุทธเหล่านั้นเสมอ เหมือนกับที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบัน พุทธเกษตรของพระสัตตรัตนปัทมวิการตคามินพุทธะ จะมีการประดับประดาอย่างสง่างาม จำนวนกัปแห่งพระชนชีพของพระองค์ จำนวนสาวกที่ได้รับการกลับใจจากพระองค์ จำนวนกัปแห่งธรรมบริสุทธิ์ และยุคธรรมปฏิรูปของพระองค์ จะมีเหมือนกับพระสาครวรธาราพุทธิวิกรีทิตาพิญญาพุทธะ และเขาจะได้เป็นพระโอรสองค์ใหญ่ของพระพุทธองค์นี้เช่นกัน หลังจากนั้นเขาจะได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าปรารถนาจะประกาศคำสอนนี้อีกครั้งหนึ่ง จึงได้ตรัสเป็นคาถาดังนี้ว่า สมัยเมื่อเรายังเป็นพยุพราช พระราหูได้เป็นพระโอรสองค์ใหญ่ของเรา บัดนี้เมื่อเราได้สำเร็จพุทธมรรค เขาจะเป็นธรรมทายาทผู้รับธรรมะในโลกที่จะมาข้างหน้า ได้พบพระพุทธมากมายนับด้วยโกฏไม่สิ้น เขาจะเป็นพระโอรสองค์ใหญ่ของพระพุทธเหล่านั้น และด้วยจิตใจทั้งหมดของเขา แสวงหาพุทธมรรค เกี่ยวกับทางชีวิตอันซ่อนเร้นของราหุล เพียงแต่เราเท่านั้นที่สามารถจะรู้ได้ ในปัจจุบันเขาเป็นพระโอรสองค์ใหญ่ของเรา เขาถูกเปิดเผยให้ปรากฏแก่คนทั้งหลาย นับไม่สิ้น พันหมื่นโกฏ คือคุณธรรมของเขา เหนือการคิดคำนวณได้ ดำรงอยู่อย่างสงบในพุทธธรรม เขาแสวงหามรรคาอันสูงสุด การครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้มองไปยังพระเสขะและพระอเสขะจำนวน สองพัน องค์ ผู้มีจิตอันสุภาพอ่อนโยน สงบระงับผู้ซึ่งมองพระพุทธเจ้าด้วยใจทั้งหมดของเขา พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระอานนท์ว่า เธอเห็นพวกเสขะและอเสขะบุคคล สองพัน รูปเหล่านี้หรือไม่ ข้าพระองค์เห็นพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ บุคคลเหล่านี้จะได้ทำการบูชาพระพุทธตถาคตมากมาย เท่ากับปรมาณูของห้าสิบโลกธาตุ ทำการสักการะและบูชาพระองค์ และรักษาคลังแห่งธรรมของพระองค์ และในที่สุด ในชั่วโมงเดียวกัน ในแดนต่างๆ ทุกทิศานุทิศ ทุกคนจะได้เป็นพุทธะ และทั้งหมดจะมีนามเหมือนกันว่า รัตนเกตราชาตถาคต เป็นผู้ควรแก่การบูชา เป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้นำอันเลิศ เป็นสารถีผู้ฝึกมนุษย์อันเลิศ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้ตื่น ผู้เบิกบาน พระผู้มีพระภาคเจ้า อายุการของพวกเขาจะเป็นเวลาหนึ่งกัป และพุทธเกษตรของพวกเขาสง่างาม เหล่าสาวกและโพธิสัตว์ ยุคธรรมบริสุทธิ์และยุคธรรมปฏิรูปทั้งหมดจะมีเท่ากัน เมื่อนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าปรารถนาจะประกาศคำสอนนี้อีกครั้งหนึ่ง จึงได้ตรัสเป็นคาถาดังนี้ว่า เหล่าสาวกทั้งสองพัน ผู้ซึ่งอยู่ต่อหน้าเราในบัดนี้ เราจะให้คำพยากรณ์แก่พวกเขาว่า ในอนาคตเขาจะได้เป็นพุทธะ พระพุทธทั้งหลายอันพวกเขาได้ทำการบูชามากมาย เท่ากับปรมาณูดังกล่าวแล้วข้างต้น หลังจากทำการรักษาคลังแห่งธรรมของพุทธองค์ พวกเขาจะได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิในแดนต่างๆ ทุกทิศานุทิศ ทุกองค์จะมีนามเดียวกัน นั่งเหนือโพธิบัลลังก์อย่างพร้อมกัน พวกเขาจะพิสูจน์ปัญญาอันสูงสุด ทั้งหมดจะมีนามว่า รัตนเกตราชา พุทธเกษตรและสาวกของพระองค์ ยุคธรรมบริสุทธิ์แห่งยุคธรรมปฏิรูปของพระองค์ ทั้งหมดจะมีเท่ากันโดยไม่แตกต่างกัน พระพุทธเหล่านี้โดยอานุภาพอันอัศจรรย์ จะทำการช่วยเหลือสรรพสัตว์ทุกแห่ง และเกียรติคุณของพระองค์จะกระจายไปทั่ว พระพุทธทั้งหลายจะก้าวหน้าไปสู่นิพพาน การครั้งนั้น พระเสขะและพระอเสขะทั้งสองพัน ได้ฟังการพยากรณ์ของพระพุทธ บังเกิดความปิติยินดียิ่งนัก และได้กล่าวเป็นคาถาดังนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า แสงประทีปแห่งปัญญา พวกเราเมื่อได้ฟังคำพยากรณ์ของพระองค์ เต็มตื้นไปด้วยความปิติยินดี ราวกับว่าได้ประพรมด้วยหยาดน้ำค้าง จบปริเฉทที่เก้า